สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พูดไว้ดีมากเบส รักษ์วนีย์ตอบชัดแพลนอนาคตกับตงตงเป็นอีกหนึ่งคู่รักจากคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่างตงตงกับสาวเบส รักษ์วนีย์ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านทางโซเชียลบ่อยครั้งทั้งทาง Instagram ช่อง YouTube และขอบอกเลยว่าพวกเขามักจะให้ความสำคัญกันมากๆกับวันสำคัญอย่างวันเกิดหรือเทศกาลต่างๆล่าสุดสาวเบสได้เล่น Q&A ผ่านสตอรี่ Instagram ให้โอกาสชาวเน็ตถามคำถามได้เลยว่าอยากรู้อะไรและมีคำถามหนึ่งที่หลายคนก็อยากรู้มากๆกับคำถามที่ว่าวางแผนอนาคตกับหนุ่มตงๆไว้ยังไงบ้างสาวเบสก็ได้ตอบเลยว่าก็น่าจะรักกันทุกวันคบกันไปทุกๆวันอนาคตก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าก็จะ support พี่เขาเสมอไม่ว่าจะเล่นละครหรืออะไรหรือแม้แต่ธุรกิจก็เรียกง่ายๆว่าคอยดูแลให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ